หลักสูตรที่เราจัดให้กับผู้ปกครองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใช้กิจกรรมในบ้านนี่แหละในการสอนแล้วก็ฝึกเขาที่สำคัญเนี่ยก็ทำในเรื่องของการส่งเสริมพฤติกรรมนะครับการปรับพฤติกรรมนะฮะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเรามีสื่อส่งไปให้ถึงที่บ้านทำเป็นซีรีส์เลยเราก็ทำเป็นโครงการที่ว่าบ้านเรียนสำหรับเด็กออทิสติกทั่วประเทศเราก็ไม่คิดนะฮะว่าน้องๆเนี่ยสามารถใช้การเรียนรู้ออนไลน์กับเราได้นะแล้วพ่อแม่ที่บอกว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนราธิวาสอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ได้ดูคลิปแล้วก็ไปฝึกน้องสิ่งที่มันเห็นความชัดเจนก็คือพ่อแม่เนี่ยเริ่มเห็นศักยภาพของลูก
ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้ทุกคนในสังคมต้องปรับตัวและเรียนรู้วิถีชีวิตรูปแบบใหม่กันอย่างต่อเนื่อง ยังมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่โควิดทำให้ชีวิตของพวกเขาต้องหยุดชะงัก นั่นก็คือเด็กออทิสติก โลกของเด็กออทิสติกเป็นโลกที่มีระเบียบแบบแผน พวกเขาจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง แล้วคุณพ่อคุณแม่จะต้องปรับตัวในการใช้ชีวิตให้พร้อมกับการช่วยเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ให้กับลูก ควบคู่ไปกับการป้องกันโควิด -19 ได้อย่างไรบ้างนั้น ต้องไปฟังอาจารย์ชูศักดิ์ จันทยานนท์ ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยกันค่ะ
พอโควิดมาสถานศึกษาปิดโรงเรียนปิดนะครับเด็กก็ต้อง เรียนอยู่ที่บ้าน นะครับทีนี้ปัญหาของเด็กพิเศษก็คือบางอย่างเขาก็เรียนด้วยตัวเองได้ บางอย่างก็ต้องมีพ่อแม่ช่วยนะครับทางกลุ่มของเราที่เป็นมูลนิธิออทิสติกไทยแล้วก็สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทยก็เลยทำเป็นหลักสูตรออนไลน์ให้กับผู้ปกครองนะครับโดยทำเป็นคลิปการเรียนรู้ต่างๆนะครับเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายสังคมอารมณ์สติปัญญาการสื่อสารการเรียนรู้แล้วเราก็ใช้การพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันเรามีแอปพลิเคชันประมาณ5ตัวนะครับสำหรับให้ฝึกลูกที่บ้านนะครับแล้วก็เรียนกันได้ทางไกล แล้วเราก็ทำระบบเรียกว่าระบบ Zoom แล้วก็ระบบ VRoom บังเอิญของเราได้รับการสนับสนุนช่วงนั้นเนี่ยทางกลุ่มของ True เขามีแอปที่เรียกว่า VRoom ก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยใช้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเราก็จัด สอนออนไลน์คุณครูก็อยู่ที่บ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยพอเราพัฒนาเป็นชุดหลักสูตรเรียนรู้ขึ้นมา เด็กที่โตขึ้นที่เขาสื่อสารได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเรียนออนไลน์อย่างศิลปะเนี่ยบางเรียนออนไลน์ก็มีนะครับเช่นวาดรูปนะครับแนวลึกทำยังไงอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ผู้สอนเนี่ยท่านก็ทำเป็นคลิปนะครับแล้วก็เปิดให้น้องดูเราก็อธิบาย เล่าเรื่องแล้วก็เด็กก็วาดรูป ผ่านวีรูมส่งมาแล้วก็คอมเมนต์กันเลยสำหรับการเรียนรู้ก็จะเป็นแนวนี้ทีนี้ โชคดีที่ว่าโควิดเนี่ยเราที่นี่เราไม่ได้เน้นเรื่องวิชาการ แต่ในเรื่องสมรรถนะหรือว่า competency เพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เราจัดให้กับผู้ปกครองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ใช้กิจกรรมในบ้านนี่แหละในการสอนแล้วก็ฝึกเขาที่สำคัญเนี่ยก็ทำในเรื่องของการส่งเสริมพฤติกรรม นะครับการปรับพฤติกรรมนะฮะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายเรามีสื่อส่งมาให้ถึงที่บ้านทำเป็นซีรีส์เลยนะครับเราทำงานร่วมมือกับสสสนะครับกับสพฐ นะครับแล้วก็กับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเราก็ทำเป็นโครงการที่ว่าบ้านเรียนสำหรับเด็กออทิสติกทั่วประเทศเราก็ไม่คิดนะฮะว่าน้องๆเนี่ยสามารถใช้การเรียนรู้ออนไลน์กับเราได้นะแล้วพ่อแม่ที่บอกว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนราธิวาสอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ได้ดูคลิปแล้วก็ไปฝึกน้องสิ่งที่มันเห็นความชัดเจนก็คือพ่อแม่เนี่ยเริ่มเห็นศักยภาพของลูกผู้ปกครองที่อยู่ ต่างจังหวัดเช่นจังหวัดนราธิวาสนะเราก็ไม่คิดนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะใช้โปรแกรมพวกนี้กับเราได้นะครับสัญญาณเน็ตก็อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ว่าความที่เราเป็นผู้ปกครองด้วยกันเนี่ยเราก็จะสื่อสารกันก่อนเราก็เล่าให้ฟังสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงนะครับเรามีโปรแกรมอะไรบ้างจะสอนลูกยังไงพ่อแม่หลายคนก็เลยเริ่มเห็นศักยภาพของลูกมากขึ้นหลายคนบอกว่ามุมมองช่วงโควิดเนี่ยก็เปลี่ยนจากที่ว่าลูกเคยฝากให้ครูจัดการเนี่ยตอนนี้เริ่มรู้จักลูกมากขึ้นนี่ก็เป็นมุมดีมุมหนึ่งที่การเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยทำให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ประเมินถ้าเป็นภาษาครูก็เรียกว่าการประเมินพัฒนาการแต่ตอนนี้พ่อแม่รู้แล้วว่าจุดดีของลูกมีอะไรจุดที่ต้องเติมเต็มเราไม่ใช้คำว่าจุดอ่อนเราเน้นเสมอว่าจุดที่ต้องเติมเต็มปรากฏว่าเราก็ให้เขาเขียนกระดาษ2แผ่น ก็ให้เขียนสิ่งที่ดีแรกๆตอนใหม่ๆเนี่ยหาจุดดีของลูกไม่ได้ได้แต่จุดที่ต้องเติมสุดท้ายเนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ยปรากฏว่าจุดแข็งของลูกเนี่ยมีเยอะแล้วเราก็เอาผลงานของน้องๆเนี่ยทำเป็นคลิปส่งไปให้ดูนะครับแล้วก็ฝึกกันตามนั้นสื่อก็เป็นสื่อออฟไลน์แล้วก็เรียนรู้กันตามนั้นอย่างมีอยู่ชุดหนึ่งเราเป็นชุดปลูกผักบุ้งเนี่ยครับผักบุ้งเราก็ทำคลิปให้น้องๆมาเรียนวิชาการผัดผักบุ้งไฟแดงคุณครูก็สาธิตนะช่วยกันทำนะแล้วก็เอาผักไปปลูกนะครับที่บ้านพอปลูกเสร็จก็ทำส่งคลิปมาให้ดูเราก็มีการประเมินปรากฏว่าทักษะเรื่องของการช่วยเหลือตนเองและการทำงานบ้านงานครัวดีขึ้นอันนี้คือเป้าหมายการเรียนรู้แล้วเราก็พยายามบอกผู้ปกครองว่าสิ่งเหล่านี้เด็กได้อะไรบ้างเช่นถ้าทำ ผักบุ้งไฟแดงได้เนี่ยน้องได้เรื่องของกล้ามเนื้อนะตอนที่หั่นผักนะครับตอนที่ทำปอกกระเทียมตอนที่เอาของใส่น้ำมันไปผัดได้การระมัดระวังได้นับจำนวนนะครับทำกี่จานอย่างเงี้ยมันเป็นได้หมดเราก็ให้เขาบูรณาการ นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องดีของการเรียนรู้ออนไลน์ผมใช้คำว่าการเรียนรู้ออนไลน์ผมไม่ได้บอกว่าเป็นการเรียนออนไลน์นะเรียนรู้ออนไลน์หมายความว่าทุกคนได้มาเรียนรู้ด้วยกันหมดนะครับแล้วก็สามารถที่จะเขียนแผนแผ่นเดียวสอนลูกได้นะครับหลายคนลูกมาบวกเลขเป็นก็ช่วงโควิดเนี่ยอยู่กับครูเนี่ยอาจจะยังบวกไม่เป็นเพราะว่าเพื่อนเยอะนะแล้วก็ครูอาจจะโฟกัสเด็กไม่ได้มากแต่พอเรียนออนไลน์แบบเราเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วเราก็ติดต่อไปที่คุณครูนะครับว่าเชิญเข้ามาในวงของเราครูหลายท่านก็ทำคลิปส่งมาให้นะครับสอนบวกเลขนะครับสอนจำนวนนะครับเราก็มาแชร์กันตอนนี้ก็ทยอยเอาขึ้นเป็นคลิปใน YouTube ของ Autistic Thai Channel นะครับคือถ้าให้เด็กเรียนคนเดียวเนี่ยอันนี้ข้อจำกัด นะแล้วก็ต้องระวังว่าเด็กเราเนี่ยเขาเรียกว่า บางคนฉลาดนะ คือพอออนไลน์ปั๊บเนี่ยเข้าเกมเลย <laughs> แต่บางคนไปดูคลิปนะคลิปซึ่งพ่อแม่ก็งงมากพอส่งมาในไลน์กลุ่มของประธานอย่างเงี้ยนะผมก็เคยได้รับนะเด็กส่งคลิปมาก็เกิดอะไรขึ้นเราก็รีบตามนะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกใช่ไหมต้องมอนิเตอร์เพราะฉะนั้นการติดตามของพ่อแม่เนี่ยสำคัญอย่าปล่อยให้ลูกเรียนรู้โดยลำพังแล้วก็ limit เรื่องของเวลาเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราทำคลิปสั้นๆถ้าให้ความรู้ผู้ปกครองก็ประมาณ15นาที10นาทีถ้าเป็นของเด็กเนี่ย 2-3 นาทีเองนะครับเราก็เปลี่ยนกิจกรรมมีการเล่นมีอะไรต่างๆมี playroom มีอะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ช่วยได้แต่หลายคนก็บอกว่า เศรษฐกิจอะนะฮะบางทีมันก็กระทบรายได้ไม่มีข้างในก็ทุกข์กันนะก็พยายามให้กำลังใจกันเราก็ผลักมาตรการช่วยเหลือต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับก็มีครอบครัวที่อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็เข้าใจลูกมากขึ้นหลายคนบอกรักลูกมากขึ้นนะแต่บางคนก็เกินไปเหมือนกันให้ทำให้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามสื่อสารหากันครับ ตอนนั้นเนี่ยมันรอบที่หนึ่งเนี่ยกลางๆที่เริ่มวิกฤตขึ้นมาทางไทย PBS นะครับเขาเป็นคนสื่อสารมาว่าเรามีเด็กในครอบครัวเด็กพิเศษเนี่ยเริ่มติดเชื้อ โควิดนะฮะเช่นคุณพ่อก่อนเลยแล้วก็ไปกักตัวปรากฏคุณแม่ก็ติดตามไปด้วยลูกก็อยู่คนเดียว พอลูกอยู่คนเดียวทำยังไงนะครับเราก็วอยกันมาทางไทย PBS ก็สื่อสารกับทีมอาสาสมัครขออนุญาตเอ่ยนามอย่างทีมเส้นได้เขาก็ลงพื้นที่ให้เพราะเราก็ไม่กล้าไปอ่ะแล้วเด็กอยู่หลายพื้นที่เราก็ส่งข้อมูลให้กันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันพอเรามั่นใจเราก็มาเสนอจนนำไปสู่การจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม สำหรับเด็กพิเศษแล้วก็คนพิการตอนนั้นรับคนตาบอดคนหูหนวกคนพิการทางการได้ยินแต่ว่าทางกลุ่มออทิสติกจิตสติปัญญาเนี่ยเขายังไม่กล้ารับเราก็บอกว่าเราเริ่มวิกฤตแล้วนะเขาตอนหลังก็เปิดรับตอนสุดท้ายเรามาเจอว่าเด็กเริ่มติดโควิดโรงพยาบาลราชานุกูลก็เลยเปิดรับเป็น Family Isolation ก็คือไปกักตัวที่โรงพยาบาลอันนี้คือเคสหนึ่งส่วนเคสอีกเคสหนึ่งที่เราเจอก็คือ ที่บ้านเนี่ยไปไม่มีที่กักตัว แล้วก็เข้าระบบช้า เพราะตอนนั้นมันวุ่นวายมาก ปรากฏคุณพ่อก็เป็นสีเหลืองสีแดง แล้วสุดท้ายก็จากไป คุณแม่ก็มีปัญหา ตอนนี้เด็กคนนี้กำลังกระทรวงพม.เนี่ยเข้าไปดูแลในเบื้องต้นให้นะครับ แล้วก็ส่งไปยัง center ของเครือข่ายเราที่มีนะ แต่ก็ยังไม่ได้มาคุยกันครับว่าอนาคตเนี่ยจะทำยังไง เพราะว่าทราบมาเหมือนกันว่า สถานที่ดูแลของหน่วยราชการเนี่ยจำนวนคนเยอะ แล้วพอมีโควิดเนี่ยเขาก็ต้องล็อกจำนวนคน แล้วก็มันมีการแพร่ระบาดพอสมควร ก็เลยเกิดไอเดียใหม่ขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำเป็นคล้ายๆบ้านในชุมชน นะครับ เป็น Family Base นะครับ เป็นครอบครัวอุปถัมภ์เรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้จะทำได้ยังไง ก็เลยเกิดโครงการที่เรียกว่าบ้านพิทักษ์ออทิสติกขึ้นมาในชุมชน ตอนนี้ก็เตรียมไว้มี 15 แห่ง ก็ใช้บ้านของผู้ปกครองนี่แหละนะครับ ที่เป็นประธานชมรมบ้าง แล้วก็อายุเขามากขึ้น บางคนบอกว่ามีลูกคนเดียว แล้วตัวเองอายุ 68 และภรรยาก็เพิ่งจากไป ก็อยู่กัน2คน อยากจะทำเป็นสวนเกษตร แล้วก็อยากจะทำเป็นโครงการสมาคมกับมูลนิธิก็เข้าไปช่วย set up ระบบ แล้วถ้าอนาคตมันแข็งแรงเนี่ย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เราก็อาจจะมีเรื่อง case manager ทำงานร่วมกับพม.ต่างๆ เหล่านี้คงหลายขั้นตอน แต่เราทำวิจัยไว้หมดแล้ว รูปแบบวิธีการต่างๆ ช่วงอาจารย์หมอทวีสินเป็นโฆษกนะ คุณพ่อคนหนึ่งอยู่เชียงใหม่ โทรมาบอกว่าให้บอกหมอทวีสินหน่อยว่ายกเว้นเด็กพิเศษไม่ต้องใส่หน้ากากได้ไหมนะเราฟังดูเหมือนตลกนะ เราฟังเอาทำไมล่ะคุณพ่อลูกไม่ยอมใส่หน้ากาก ไม่รู้จะทำยังไง หนีออกจากบ้านไปเดินห้างเนี่ยไม่ใส่ตำรวจชาวบ้านก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้เข้านะก็โวยวายอาละวาดอันนี้ข้อเท็จจริงเกิดขึ้น ก็โทรมาบอกให้เราบอกสบคที่ว่าให้ยืดหยุ่น เราก็บอกว่างั้นมาคุยกันใหม่ดีกว่า เราก็เลยโทรไปหาประธานชมรม แล้วก็ให้เขาไปพบกันทางออนไลน์นี่แหละ แล้วก็ให้ลูกเขาเนี่ยเห็นลูกของเพื่อนๆว่าเขาสอนกันยังไง คนก็บอกว่าเด็กของเราเนี่ยมักจะต้องทำงานเป็นระบบเป็นขั้นตอน แล้วก็ต้องมีสื่อที่เป็นภาพในการสอนเขา เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มทำให้กันดูสาธิตนะใส่อย่างนี้ลูกมันไม่เจ็บอะไรก็อธิบายกันไป ปรากฏว่าเด็กยอมใส่นะตอนหลังเราเลยได้รับการร่วมมือกับสสส.ให้ทำชุดส่งเสริมสุขภาวะในช่วงโควิด สสส.ก็เอาหน้ากากมาให้เรานะครับ แล้วเราก็บอกว่าหน้ากากอย่างเดียว เด็กใส่ไม่เป็น สสส.บอกต้องทำยังไง เราบอกงั้นเราทำเป็นชุดบัตรภาพการสอนการใส่หน้ากากและการดูแลตัวในช่วงโควิด เราก็ทำไปประมาณสัก 1,000-2,000 ชุดกระจายไปทั่วประเทศ แล้วก็ลองติดตามผลปรากฏว่าใส่ได้ทุกบ้านเลยนะครับ เพราะว่าการทำงานของเด็กเนี่ยเขาจะคิดเป็นระบบเป็นขั้นตอน อาจจะต้องมีเรื่องเล่า เฟสที่1เป็นอย่างนี้ ไม่ใส่เป็นอย่างนี้คุณใส่แล้วเป็นประโยชน์ยังไง ถ้าไม่ใส่แล้วป่วยเจ็บต้องทำยังไง ต้องไปฉีดยาเผยแพร่แล้วอาจจะถึงกับเสียชีวิตได้อะไรเงี้ย ก็จะเล่าเป็นเรื่อง ก็ขึ้นอยู่กับตามวัยของเด็ก ทีนี้ถ้าเด็กที่สื่อสารไม่ได้นะครับ เพราะเด็กออทิสติกมีหลายระดับ อัจฉริยะเลยก็มีจนถึง มีความบกพร่องซ้อนเช่นบางคนเนี่ยมีเรื่องของระดับสติปัญญาการช่วยเหลือตนเองกลุ่มนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็มีอยู่คนหนึ่งฮะที่ฝ่าจะใส่หน้ากากได้เนี่ย 2-3 เดือนก็ใส่วันละ 2-3 นาทีเพิ่มเวลาไปไหนถ้าใส่แล้วเดี๋ยวได้ไปตรงนี้กับแม่นะได้ออกกำลังกายเอาออกกำลังกายไปปั่นจักรยานกันอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็เริ่มคุ้นเคยคือเป็นการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของสังคมขณะเดียวกันก็ให้เวลาเขาในการปรับตัว พอโควิดมาทุกคนก็ไม่กล้าออกจากบ้านแล้วเด็กเราโดยเฉพาะไม่ยอมใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรกับเขาเลยเนี่ยเขาจะถอยหลังลงแน่นอนบางคนก็อารมณ์พฤติกรรมแย่ลงบางคนการสื่อสารก็น้อยลงบางคนก็กลายเป็นเด็กติดเกมหรือว่ามีแต่อารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นงานในบ้านนั่นแหละเป็นงานที่ควรจะเรียนรู้กับเขามากที่สุดเช่นการมอบหมายหน้าที่ช่วยแม่ล้างจานเช็ดช้อนจัดโต๊ะช่วยแม่หุงข้าวนะช่วยแม่ทอดไข่นะช่วยแม่ล้างรถนะอันนี้คือกิจกรรมแต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการใช้งานเด็กนะแต่เป็นการฝึกให้เด็กเกิดทักษะชีวิตเพราะฉะนั้นการฝึกทักษะชีวิตเนี่ยสำคัญขณะเดียวกันเนี่ยนะครับที่พ่อแม่เริ่มต้นกับลูกแล้วไปไม่สำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าไม่เข้าใจขั้นตอน เด็กออทิสติกเนี่ยนะครับเขาเรียนรู้อะไรเป็นระบบเขาจะทำเป็นขั้นตอนลำดับเลย1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสอนงานเขาสักอย่างหนึ่งเช่นเราอยากจะสอนเขาทอดไข่นะครับเราก็ต้องมาเขียนวิเคราะห์ว่าเวลาจะทอดไข่เนี่ย1ต้องหยิบไข่มา2ตอกไข่แล้วก็3เนี่ยจะทำไข่เจียวก็ต้องมาตีไข่นะ4ก็ต้องเอาตั้งใช่ไหมครับกระทะตั้งบนเตาไฟฟ้าใส่น้ำมันนะครับแล้วก็ต้องมีอะไรต่างพร้อมแล้วก็หยอดลงไปทอดนะก็เป็นไข่ดาวหรือไข่เจียวอย่างเงี้ยจะเห็นว่าแค่ทอดไข่มีต้อง6ขั้นตอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อแม่เขียนแผนแผ่นเดียวได้เนี่ยเราแชร์กันเรื่อยมากเรื่องแผนแผ่นเดียวเพราะพ่อแม่บอกสอนไม่เป็นเพราะฉะนั้นคุณวิเคราะห์งานเลยหลักของครูเรียกว่าการทำ task analysis ทุกเคสสำเร็จหมดประเมินว่าลูกชอบทำอะไรเขียนขั้นตอนให้ลูกแล้วก็ให้เขาทำเองทำไม่ได้ก็จับมือให้ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาทำได้เองหมดทุกอย่างก็ไปได้พอทำได้1งานงานที่2ที่3ที่4ที่5ก็เกิดขึ้นอย่างวาดรูปเนี่ย เขาวาดจากสิ่งที่เขาวาดไม่เป็นเลยนะครับจนออกมาเป็นอย่างนี้เขาก็มีขั้นตอนต้องบอกว่าบทบาทของพ่อแม่เนี่ยสำคัญมากบางคนบอกว่าที่บ้านมีเป็นครอบครัวเดี่ยวครอบครัวเดี่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นการที่เราเสพเขาเรียกอะไรนะอยู่กับเขาแล้วอยู่มุมมองที่เป็นความสุขอ่ะมันจะได้อะไรอีกเยอะ แต่ผู้ปกครองต้องเชื่อก่อนว่าลูกทำได้จริงๆลูกทำอะไรได้เยอะแต่ผู้ปกครองบางคนไม่ค่อยเชื่อนะครับเวลามาพูดให้เราฟังบางคนก็ลูกเก่งทุกเรื่องเลยแต่บางคนก็ลูกไม่เก่งสักเรื่องหนึ่งซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แตกต่างกันทั้งสองข้างอย่างผลงานของน้องๆในห้องนี้ก็เป็นตัวบอกให้เห็นว่าเป็นเด็กที่เด็กทั้งหมดนี่คือเด็กที่อยู่นอกระบบการเรียนนะครับ ตอนเรียนนะครูบอกเรียนไม่ได้แต่มาทำงานอันเนี้ยเขาเป็นจิตรกรประจำโครงการและเป็นจิตรกรของบริษัทแล้วก็มีบริษัทใหญ่ๆมาจ้างงานให้เขาเป็นจิตรกรจ่ายเงินเดือนให้แล้วมีหน้าที่วาดรูปส่งให้บริษัทอย่างเงี้ยก็คืออาชีพทั้งที่น้องเรียนแค่ จบป.6 บางคนจบแค่ม.3 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเพราะว่าหลักสูตรของเราเนี่ยเป็นหลักสูตรเดียวกันเรียนเหมือนกันหมดงั้นบางทีเด็กโดยเฉพาะกลุ่ม LD จะมีปัญหาเรื่องอ่านเขียนใช่ไหมครับคิดคำนวณพอเข้าไปไม่ได้เขาก็เฟลเขาก็เสียเซลล์ไปเลยเพราะนั้นเราก็เลยมาค้นหาศักยภาพในหลายเรื่องให้เขาเขาก็ทำได้นะแล้วเราก็เห็นว่าข้อจำกัดเนี่ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีข้อจำกัดแต่ถ้าเรามีโอกาสที่ดีให้เขานะครับ
บ้านที่ช่วยส่งเสริมทักษะชีวิต หรือ Learning from Home ให้กลุ่มเด็กออทิสติกหรือเด็กพิเศษ ได้เรียนรู้และฝึกทักษะทั้งในรูปแบบ On Line และ Off Line โดยการนำเอาเทคนิคและระบบการสื่อสารทางเลือก หรือ AAC Alternative Augmentative Communication เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถนำไปใช้ฝึกทักษะการสื่อสารให้เด็กออทิสติกและเด็กพิเศษได้ด้วยตนเอง ผ่านสื่อการสอนทั้งบัตรภาพและบัตรคำที่ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน หรือการใช้ชุดการสอนงานศิลปะที่ออกแบบโดยเยาวชนออทิสติก การใช้ชุดการสอนทักษะการเคลื่อนไหวหรือการออกกำลังกายที่มุ่งเน้นให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการฝึกทักษะที่บ้านและชุมชน โดยมีพ่อแม่และคนในครอบครัวเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้เพื่อช่วยให้เด็กออทิสติกและเด็กพิเศษได้รับการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง